สวัสดีครับ พวกเรา KS05 ศึกต่อสู้ราชามวยไทย 2 ฟังก์ชันหลัก ฟังก์ชันที่ 1 หุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ ขับเคลื่อนด้วย servo 16 ตัว
ข้อที่ 2 การใช้ AI ตรวจจับภาพและเสียง ส่งข้อมูลให้หุ่นยนต์
โดยโปรแกรมที่เราใช้ครับ มีมากมายด้วยกันอย่าง AI เราใช้ KidBright AI IDE ส่วนโปรแกรมที่เราใช้พัฒนาหุ่นยนต์นะครับ เป็นตัว KidBright IDE ส่วนโปรแกรมที่เราใช้ในการพัฒนารถแสงสีเสียงนั้นเป็น KV IDE ครับผม
ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์นักมวยรุ่น prototype ที่พวกผมในคนในกลุ่มได้ร่วมกันออกแบบคิดค้นว่าจุดขยับทุกจุดนี้มันต้องมีตรงไหนมั่งหุ่นยนต์ตัวนี้จะมี servo ทั้งหมด 12 ตัวทำให้มีจุดขยับที่หลากหลาย และสามารถขยับได้พอตัว แต่ ยังขยับได้ไม่เหมือนมนุษย์มากตัว และก็ส่วนด้วยวัสดุที่ทำเป็นไม้ไอติมกับตัวโครงกระดาษ มันทำให้ไม่สามารถรับตัวบอร์ดกับมอเตอร์ไม่ได้ จากนั้นเราก็ได้พัฒนาตัว รุ่น prototype นี้ให้เป็นรุ่น V2 ซึ่งรุ่น V2 นี้ผมได้เปลี่ยนวัสดุเป็น ตัว V2 นี่เราจะเพิ่ม servo ทั้งหมดจาก 12 ตัวเป็น 16 ตัวทำให้มีจุดขยับที่มันเหมือนคนมากขึ้น และก็ ตัวมันรองรับมันแข็งแรงมากกว่า ไม้ไอติม เยอะกว่าหลายเท่าเลย แล้วก็ตัว ตรงกลางตรงแผ่นกลาง เราก็ได้เพิ่มตัวใส่บอร์ดได้มากขึ้น แล้วก็สามารถรับน้ำหนักของแผงแบตเตอรี่กับตัวบอร์ดได้มากกว่าตัว prototype หลายๆเท่าเลยครับ
สวัสดีครับ ในส่วนของโปรแกรมส่วนที่1นะครับรถตัวนี้จะเคลื่อนที่อัตโนมัติออกมาตามการแสดง โดยที่จะใช้เสียงเป็นตัวกำหนดถึงเสียงที่กำหนดไว้แล้ว ตัวรถจะเคลื่อนที่ออกมา พร้อมกับตัวเพื่อนๆของมันอีก 3 ตัว นี่คือหุ่นที่เราใช้ในการประกอบการแสดงครับผม โดยตัวนี้ครับเป็นตัวหลักมีเซ็นเซอร์รับเสียง โดยมันจะอ่านค่าเสียงแล้วแปลออกมาเป็นสีอย่างนี้ โดยสีเนี่ยครับแบ่งออกเป็น3ระดับ โดย นับตั้งแต่ต่ำไปยันสูง แล้วมันก็จะส่งค่าไปให้เพื่อนมันอีก 3 ตัว โดยอีก 3 ตัวจะรับแบบเดียวกันแบบตัวหลัก โดยการใช้ ESP Now ออกมาครับผม
ครับผมในส่วนที่2นะครับคือการโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ โดยที่หุ่นยนต์ตัวนี้จะรับค่ามาจาก AI ทั้งสองตัวนะครับ คือ AI ภาพแล้วก็ AI เสียง ตัว AI ภาพจะทำงาน แบบว่ารับค่ารับข้อมูลมาเพื่อที่จะส่งให้ตัวนี้ทำท่าตามนักแสดงนะครับผม ส่วน AI เสียงจะรับคำสั่งคือเดินหน้าและถอยหลังครับผม
สวัสดีครับ นี่เป็นหุ่นตัวแรกของเรานะครับ หุ่นตัวแรกของเรานะครับ จะใช้ในการตรวจจับเสียง เพราะว่าการตรวจจับภาพนะครับทำได้ลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการเดินหรือถอยหลัง เพราะว่ามันมีความคล้ายเหมือนกันครับ เราจึงใช้เป็น ในส่วนที่สองนะครับ จะเป็นการ ตรวจจับรูปภาพ เพราะว่าเราอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ ซึ่งคนที่จะแสดงนะครับ จะต้องแสดงท่าทางที่ถูกต้อง แล้ว AI นั้นจะประมวลผล แล้วส่งข้อมูลไปให้ตัวบอร์ดคิดไว้ทางบลูทูธ
วิรุณครับท่าที่สอง ท่าที่สอง วิรุณครับ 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 ท่าที่สอง ท่าที่สอง วิรุณครับ